โอเค สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามาวันนี้นะครับ ผมไลฟ์ ซูม แล้วก็แชร์ให้ดู ตัวอย่าง IPO นะครับ วันผมก็ไม่รู้วันนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ผมก็ลองดูก่อน ลองพาดูสัญญาณ IPO ก่อน นะข้อดีของ IPO ก็คือ มันจะเป็นวันที่คึกคักที่สุดของหุ้นตัวนั้นและส่วนใหญ่ นะครับ มีคนเข้ามาเล่นทั้งตลาดแน่นอนนะครับ ทั้งรายใหญ่และรายย่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสัญญาณต่างๆ เราจะ เล่นได้ทั้งวัน ใช้คำว่า IPO ส่วนใหญ่ เราสามารถเฝ้าได้ทั้งวันเลยครับอันไหนมี IPO ก็เฝ้าตัวนั้นได้เลย วันนี้ไม่มีแชทนะครับ ไม่ต้องแชทนะครับ วันนี้ใช้สื่อสารผ่านทางไมค์นะครับ ผม อยู่ข้างนอกใช้มือถือแล้วก็ share screen ให้พวกเราดูเท่านั้นนะครับ ใครในสงสัยถามอะไรยังไงให้เปิดไมค์นะครับ ตอนนี้หลักๆเลยเนี่ย ถ้าเราดูเนี่ยเราก็จะเห็นว่า มันก็จะมี trigger เนาะเราก็ดู trigger ไปก่อน ถ้าเห็น trigger buy buy 10 บาท 20อย่างนี้ครับ ก็เราเห็น buy เยอะๆอย่างนี้ครับ ไปดู10 บาท 20เลยครับ กี่ล้านครับ4 ล้าน 4ครับ จดไว้ครับ จดไว้ในใจครับ4 ล้าน 4ครับ buy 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 4 ล้าน 4ครับ4 ล้าน 3 4 ล้าน 4 4 ล้าน 3ก็อยู่แถวเนี้ย4 ล้าน 6เลยนะครับ เราจะเห็นว่า offer เนี่ยมันก็ มาเรื่อยๆครับ เพิ่มมาเรื่อยๆ ขณะที่ trigger buy เยอะๆอย่างนี้เราก็จะเห็นสัญญาณแล้วว่ายังไม่น่าเคาะตามนะเราอย่าไปเคาะตามนะ offer เติมมาเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ4 ล้าน 8แล้วเมื่อกี้4 ล้าน 4 4 ล้าน 3ตอนนี้4 ล้าน 8นะครับ trigger buy 10 บาท 20ยังเต็มแปลว่าคนส่วนใหญ่เคาะซื้อแล้วครับ ถ้าเราจะเล่นเราต้องนิ่งๆก่อนนะอย่าเพิ่งไปยุ่งอะไรกับมัน4 ล้าน 9นะฮะเนี่ย ตอนนี้10 ล้านปูดอยู่ทางซ้ายเห็นไหมครับ สัญญาณแบบนี้ก็คือปูดซ้าย trigger buy หุ้นน่าจะย่อนะครับ อย่างเงี้ย buy เต็มเลยมา sell แล้ว sell แล้ว sell แล้วนี่เมื่อกี้หมดรู้สึกเหมือนเมื่อกี้หมดไปว่าหมด โมดูไม่ทัน ดูไม่ทัน10 บาท 20อ๋อ เมื่อกี้รวบไปแล้ว10 บาท 20รอบหนึ่งแล้วก็ เติมใหม่อีก5 ล้านแล้วก็ รวบขวา10 บาท 20อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ sell 10 บาท 20ผมดูไม่ทันแล้วนะ ตอนนี้ปูดซ้ายปูดขวา โอ้ยังไม่ชัด10.30 บาท10บาท40เป็นไฮของวันนะครับ10บาท30 trigger buy เยอะ มีใครมีของแล้วไหมครับตอนนี้ครับ มีใครซื้อราคาเปิดมาไหมครับ IPO บวกมา 21% จากราคา IPO ใครเห็นอะไรบอกได้นะครับ ผมไม่ได้ดู 100% นะครับ ตอนนี้ 10:08 น. 10:09 น.เจอ sell bye bye ยกแล้ว 10 โมง 10บาท50แล้ว 10บาท50 11 ล้านหายไปแล้วก็เติมมา5 ล้าน ผมดูไม่ทันจังหวะยกเมื่อกี้ มีใครมีของไหมครับตอนนี้มีใครไม่มีของครับ มีใครเทรดอยู่ไหมครับตอนนี้ เงียบ ไม่มีเสียงตอบ ผมปิดซูมแล้วนะไม่มีเสียงตอบ ไม่มีใครอยู่แน่เลย กี่คน คนสี่คนโอเค โอเคคนไม่ได้เยอะนะ วันนี้ ถ้าถามผมดูทรงนี้นะเดี๋ยวตั้งรับ10 บาท 10จนถึง10 บาท 30ได้ของค่อยว่ากันไม่ได้ของก็ช่างมัน ยังไม่เห็นจังหวะเก็บของชัดๆอ่ะเวลาดูอย่างเงี้ยนะครับผมดูอย่างนี้นะ ยังไม่เห็นจังหวะเก็บของชัดๆ ยังไม่เห็นจังหวะระบายของด้วย คือระบายอ่ะมีเยอะมากกว่า ซื้อใช่ครับมากกว่าเก็บของเนี่ย ไปดูเปอร์เซ็นต์ buy 47% sell 27ใช่ buy 17 sell 27ถ้าเคสอย่างนี้นะผมประเมิน ก็ คนซื้อเยอะกว่าคนขาย คนนำมาปล่อย IPO ค่อนข้างเยอะ ราคาน่าจะไม่ไปเท่าไหร่ ครับราคาน่าจะไม่ไปอะไร ต้องไปรอผมว่าน่าจะไปรอ ให้มันลงก่อนสัก 10:30เป็นต้นไป ทรงนี้นะผมแนะนำ อาจจะประเมินก็ได้ว่าหุ้นตัวนี้ผมเชื่อว่า ดารานักร้องนี่น่าจะเพียบเลยครับถือหุ้นเนี่ย บางส่วนน่าจะผมว่า 50% น่าจะขายราคาเปิดแล้วมั้งเนี่ย กำไรรับเพนอะไร ก็เป็นไปได้นะ หรือไม่ก็มาซื้อเพิ่มอะไรก็ว่าไป เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ยังไม่คึกคักพอผมมีใครรู้ไหมครับวันใช้บริษัทอะไรเอาเข้าตลาดครับ มีใครรู้ไหมครับ วันให้หลักทรัพย์ไหนเจ้าไหนเอาเข้าตลาด
KKP ค่ะ
กันเลยนะ KK
KKP เกียรตินาคิน
อ๋อเกียรตินาคิน
ค่ะ
เพราะว่ามันจะมีเรื่องค่ายอยู่ว่าค่ายไหนเอาเข้ามันจะมีนิสัยของแต่ละค่าย เกียรตินาคินก็ ยังกลางๆยังไม่ให้เท่าไหร่ เริ่มเซลล์มาเยอะแล้ว10 บาท 20 10 บาท 20 10 บาท 10ผมว่า น่าจะมีเมื่อกี้มันขึ้นไป10 บาท 50ใช่ป่ะไฮอยู่ที่10 บาท 50 10 บาท 50ขายมา5ช่องก็10 บาทพอดี10 บาทถ้วน มีลุ้นนะครับผมว่าลุ้นแถวๆสิ่งนี้บอกครับ เอา10 บาทได้10 บาท 10 10 บาท 10 10 บาท 10 บาท 10 10 บาท 20เมื่อกี้ใครเก็บ10 บาท 30ก็ยังลุ้นได้ ผมว่ามันน่าจะอยู่แถวๆนี้ แต่จะลากตอนไหนเนี่ย ต้องไปรอดูจังหวะนะเนี่ยตอนนี้เห็นไหมซ้ายขวามี11 ล้านหมดแล้ว พอซ้ายขวามี11 ล้านเนี่ยเหมือนแบบเจ้ากลับมาเขย่า ทำอะไรสักอย่างละ สมมติเราเก็บมา3ราคาที่พูดไปนะ ตั้ง9 บาท 90เป็นสต็อปก็ได้ครับ ต่ำกว่าราคา เปิดของวันนี้ ไม่น่าถือ ทุกราคานะครับ หุ้นที่เปิดมาราคาต่ำกว่าราคาเปิด ของวันแรกนะครับ พูดง่ายๆคือ time frame day เนี่ยมันเป็นแท่งแดงในวันแรก ไม่ควรถือ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้มันเปิดมา10 บาทใช่ไหม หุ้นต่ำกว่า10 บาทเนี่ยไม่ควรถือแล้วเพราะเนี่ยเราให้ได้ถึง9 บาท 90เผื่อมันเขย่า เก็บได้นะครับ10 บาท 10 บาท 10 10 บาท 20ผมคิดว่า เก็บลุ้นเอา เขย่าตอนไหนอีกเรื่องหนึ่งนะ ลากตอนไหนเรื่อง สัญญาณชัดๆของการเก็บของยังไม่เห็นนะครับอันนี้คือมีความ เรียกว่าเบ็ดนิดนึงครับ เสี่ยงนิดหน่อย ยังไม่ชัดนะครับ ไม่ชัดเหมือนคราวที่แล้วตัวไหนนะที่ผม อัด ATO ไว้ให้ IPO ไว้ให้ หุ้นใหม่ S-Tech คราวที่แล้วอ่ะ ไอตัวนั้นน่ะชัดกว่า จังหวะเก็บของจังหวะอะไรเงี้ยชัด อันนี้ไม่ชัดครับ เหมือนเจ้ายังไม่ทำอะไรชัด จะเก็บจะลากไม่มีเกียรตินาคินเนี่ย ก็จากสถิติจากดู นิสัยของ ฝั่งเกียรตินาคินไม่ค่อยทำราคาหวือหวาเท่าไหร่ ครับไม่เหมือนบางค่ายนะบางค่ายเขาจะ วันเข้าตลาดวันแรกจะมีคนทำราคาทำลากขึ้นลากลงทำสวยๆทำกำไรอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ ไม่เห็นอะไรเลย ทุกอย่างอยู่ในสภาวะปกติ หลีกเลี่ยงการข้อขวานะครับตอนนี้ทุกกรณีเลยตอนนี้ ข้อ10 บาท 30 5 ล้าน 5 ล้าน 6 5 ล้าน 5 5 ล้าน 4ฝั่งซ้าย10 ล้าน3ช่องอันตรายแล้ว3 ล้านนะครับเมื่อกี้10 บาท 30ลงไปเหลือ3 ล้าน 3 ล้าน 9เราจะเห็นการเติม offer ที่10 บาท 30แล้วนะครับตอนนี้ เราเห็นการเติมเห็นไหมครับ4 ล้านนะครับ trigger buy ตลอดเลยนะครับตอนนี้เรา จะตั้ง 10 บาท 30ก็ได้ครับ ถ้ามีของนะมีของราคาไหนก็ตามนะครับตั้งขาย10 บาท 30ไปปล่อยของเจ้าเลยครับตอนนี้ เมื่อกี้ที่เราวางแผนไว้ cancel ไปเลยครับ เปลี่ยนหน้าเทรดครับ มีของระบายได้เลยครับ10 บาท 30ต่อ3 ล้าน 9ยังพอมีลุ้นนะครับ ยังมีพอมีลุ้นจะได้ขายนะครับ4 ล้าน 5แล้วเห็นไหมครับ trigger buy ตลอดแล้วก็ฝั่งซ้ายหนา แล้วก็10 บาท 30มีการเติมเข้ามาเรื่อยๆนะครับไม่หมดนะฮะ โอเค สงสัยต้องจบและแยกย้ายนะครับตอนนี้10 บาท 20เหลือ8 ล้านแล้วฮะ8 ล้านทั้งที่ไม่มีไม้ขาย10 บาท 20นะดูดีๆนะเมื่อกี้มัน10 ล้านนะครับ10 บาท 20ตอนนี้เหลือ8 ล้านโดยที่ไม่มีไม้ขายนั่นแปลว่า มันยกออกเฉยๆคน2 ล้านหุ้นอ่ะประมาณนั้นนะครับ2 ล้าน3 ล้านหุ้น เพราะเนี่ยทรงนี้น่าจะย่อละ10 บาท 30 6 ล้านแล้วตอนนี้ ผมมองว่าชัดเจนว่าเป็นการระบายของละน่าจะทุบต่ำกว่า10ละ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ โอเค IPO เช้าวันนี้ ไม่มีจังหวะให้เข้าเลยจังหวะที่เข้าก็ดูแล้วไม่สวยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวไปรอเก็บหลังมันหลุด10 บาทก่อน เดี๋ยวค่อยไปหาเก็บระหว่างวันเติม offer อีกทีเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับผมติดธุระต่อนะครับขอบคุณที่เข้ามานะผมอัดวิดีโอไว้ไม่รู้จะมีประโยชน์อะไรหรือเปล่านะครับแต่ เดี๋ยวเราคุยกันอีกทีนะครับขอบคุณทุกคนนะครับตอนนี้ที่เข้ามานะครับ นะก็สรุปนะครับ แยกย้ายเพราะว่าดูทรงแล้วไม่คึกคักแล้วก็ไม่ใช่ไม่คึกคักครับคึกคักแต่ไม่หวือหวา เดี๋ยวไปรอหาจังหวะเก็บอีกทีขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ